โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ victorycast นั่นเอง รายการที่ทำให้คุณเรียนรู้สิ่งพร้อมพวกเราอยู่กับผม victorycast นั่นเอง เกมท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้คือเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะมารีวิวปลั๊กอินกันนั่นเองนะครับผมซึ่งปลั๊กอินที่เราได้มารีวิวในวันนี้มีชื่อว่า Scoreboard นั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาการรีวิวนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองก็ไม่พลาดที่ติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาการรีวิวนะครับผมในการรีวิวปลั๊กอินเนี่ยเราจะรีวิวทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะครับผมจุดแรกเลยครับผมวิธีการดาวน์โหลดวิธีการลง จุดที่สองครับผมวิธีการใส่ permission จุดที่สามครับผมวิธีการใช้งานและวิธีการตั้งค่า จุดที่สี่ครับผมก็คือบอกข้อดีข้อเสียนั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าปลั๊กอิน Scoreboard เนี่ยคืออะไรนะผมเจ้าปลั๊กอิน Scoreboard ก็คือเหมือนกับว่ามันจะเป็นสถานะครับผมว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่มีผู้เล่นออนไลน์เท่าไหร่ แล้วก็มีต่างๆนานามากมายเลยนะผมต้องไปดูในเกมนะผมเพราะเราสามารถตั้งค่าตั้งค่าแก้ไขได้ในส่วนของ config นั่นเองนะผมแล้ว เจ้า scoreboard เนี่ยจะขึ้นมาแถบขวามือนะผมตรงกลางนะผมจะขึ้นมาภายในเกมนั่นเองว่าตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่มีคนออนไลน์เท่าไหร่แล้วเลือดเราเหลือเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราไปจุดแรกกันก่อนเลยนั่นคือวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการลงนะครับผมซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดผ่าน Internet Explorer ก็ได้หรือว่า Google Chrome หรือว่า Firefox ก็ได้นั่นเองซึ่งในที่นี้เราจะใช้เป็น Google Chrome นะครับผมง่ายดีนะครับ ซึ่งปลั๊กอินตัวนี้นะผมต้องใช้ปลั๊กอินควบคู่ด้วยนั่นคือเจ้าปลั๊กอินครอบโลกนั่นเองนะผม บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยปลั๊กอินครอบโลกคืออะไรนะผมแต่ว่าปลั๊กอินตัวนี้คือมีทุกคนอยู่ภายในเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะผมต้องมีทุกคนอยู่แล้วนั่นคือเจ้าปลั๊กอินตัวนี้นั่นเองนะผมแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วนะผมเพราะว่ามีคนเนี่ยได้ถามเข้ามาว่าเออพี่ครับไอ้เจ้าเออขอโทษผม ได้มีคนเนี่ยถามเข้ามาว่าเฮ้ยพี่ทำไมปลั๊กอินตัวเนี้ยนะผมทำไมจำนวนเงินเนี่ยถึงไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาตอบโจทย์กันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าหน้าเข้าหน้าเว็บก่อนนะครับผมหลังจากที่เราเข้ามาหน้า Google แล้วครับผมให้เราเนี่ยพิมพ์ไปว่า Bukkit เว้นวรรค scoreboard นะครับผม อ่า scoreboard ปุ๊บนะครับผมแล้วก็เลือกที่ scoreboard ขีด Bukkit เลยนั่นเองนะครับผมให้เล่นทำการเปิดเข้าไปเลย หรือว่าทำการสร้างเป็นแท็บใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็เปิดเป็นแท็บใหม่นั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะผมก็จะเข้ามาหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งหัวมันก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็จะมีปลั๊กอินที่ support กับเจ้าปลั๊กอินตัวนี้นั่นเองนะครับผมพอเลื่อนลงมาสักนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นวิธีการลงนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ command นะครับผมแล้วก็ permission นะครับผมแล้วก็มี เอ พี ไอ ด้วยนะครับผมแต่ว่า เอ พี ไอ เราไม่ยุ่งดีกว่านะครับผมพอลองลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็น Auto Update นะครับผมอะไรประมาณนี้แล้วก็มี Donate อ่ะจบแล้วนะครับผมซึ่งเมื่อกี้ที่ผมได้พูดค้างไว้นะผมเกี่ยวกับเจ้าปลั๊กอินครอบโลกนะผมเพราะว่า ตอนนี้นะผมเจ้าปลั๊กอิน Scoreboard เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตเหมือนง่ายๆคือเหมือนการอัปเดตใหม่อะไรประมาณนี้เพราะว่าข้ามมาเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด แล้วนั่นเองนะผมทำให้บางคนที่ใช้ในส่วนของเจ้าปลั๊กอินครอบโลกเก่าๆอยู่อย่างเช่นของผมอย่างเงี้ยของผมเนี่ยใช้ตั้งแต่ประมาณเวอร์ชัน หนึ่งจุดหก เลยนะผมตั้งแต่ตัวรีวิว หนึ่งจุดหก เลยที่เราได้ทำการรีวิวมาเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Group Manager นะผม Essential หรือว่าต่างๆนานา Vedit Work อะไรประมาณนี้คือผมใช้ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์ผสมนะผมแล้วก็เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด แล้วก็ หนึ่งจุดแปดจุดห้า นั่นเองทำให้ตอนนี้นะผมผมได้มาลองเมื่อเย็นนี้นะผมประมาณห้าโมงเย็นว่าเอ้ยทำไมผู้เล่นเนี่ยได้ถามเข้ามาว่าเออพี่ครับ ช่วยรีวิวปลั๊กอินตัวนี้หน่อยตัวนี้หน่อยนะผมบางคนก็ถามเข้ามาว่าให้รีวิวในส่วนของ Infoboard Infoboard หน่อยอะไรประมาณนี้นะผมซึ่งผมก็ได้ลอง test แล้วนะผมเอาไปทีละเรื่องแล้วกันนะครับผมก็คือ scoreboard เนี่ยผมได้ลอง test แล้วแล้วสงสัยว่าเฮ้ย ทำไมตอนที่เราทำการ run เซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะผมแล้วภายในโฟลเดอร์เนี่ยนะผมเขาได้ทำการใส่จำนวนเงินมาแล้วนะผมก็คือจำนวนเงินตรงเนี้ยนะผมเขาได้ใส่มาแล้วคือเหมือนกับว่าพอเราเอาปลั๊กอินไปใส่ปุ๊บเนี่ยเข้าเซิร์ฟเวอร์ปั๊บเนี่ยจะขึ้นมาสองอันนี้อยู่แล้วนะผมแต่ว่าพอรอบเมื่อเย็นเนี่ยประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยได้ผมที่ผมได้ลองไปนะผมก็คือเหมือนกับว่าขึ้นแค่ออนไลน์อย่างเดียวแต่ว่าจำนวนเงินเนี่ยไม่ขึ้นผมก็เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมผมซึ่ง พอผมได้ตรวจละเอียดอย่างถี่ถ้วนเนี่ยนะผมผมก็ได้เจอคือเขาบอกว่าเขา เราเนี่ยต้องทำการอัปเดตในส่วนของเจ้าปลั๊กอินตัวนั้นหรือว่าปลั๊กอินที่เราเรียกกันว่าครอบโลกนั่นเองนะผมส่วนในส่วนของ Infoboard เนี่ยก็คือเหมือนว่าจะมีปัญหานะผมเพราะว่าเป็นไฟล์ล่าสุดก็มีปัญหานะผมไฟล์รองล่าสุดก็มีปัญหาเหมือนกันนะผมคือพอ run เซิร์ฟเวอร์ปุ๊บเข้าเซิร์ฟเวอร์ปั๊บเนี่ยก็คือเกิดปัญหา error เลยภายในส่วนของ ซี เอ็ม ดี นั่นเองนะผมซึ่งใช้ scoreboard ขัดไปก่อนแล้วกันเนาะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมซึ่งหลังจากที่อ่ะเรามาต่อเรื่องของเราต่อนะครับผมซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้คุณเนี่ยทำการดาวน์โหลดไปนะผมจะอยู่แถบด้านล่างขวามือนั่นเองนะผมอยู่ประมาณกลางๆนะผมอันนี้ผมซูมไปเยอะนะผมจะมีไฟล์ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการดาวน์โหลดไปแต่ถ้าเกิดไม่ตรงกับไฟล์เวอร์ชันเซิร์ฟเวอร์ของคุณเนี่ยให้คุณผู้ชมเลื่อนขึ้นไปข้างบนครับผมแล้วเลือกคำว่าไฟล์เพื่อดูไฟล์ทั้งหมดของเจ้าปลั๊กอินตัวนี้นั่นเองซึ่งในที่นี้เราก็สร้างเป็นแท็บใหม่นั่นเองนะครับผม ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับผมว่าเราต้องอัปเกรดนะผมปลั๊กอินครอบโลกนั่นเองนะผมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปทำการดาวน์โหลดละกันนะครับผมซึ่งของผมจะใช้เป็นตัวล่าสุดเลยนะผมว่าตัวล่าสุดเนี่ยมีการดาวน์โหลดไปถึง สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ครั้งเลยทีเดียวนะครับผมนั่นคือเวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับผม support กับเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดศูนย์ ขึ้นมาถึงเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด ตัวล่าสุดเลยนั่นเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราทำการดาวน์โหลดมา ปึ๊บดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดาวน์โหลดในส่วนของเจ้าปลั๊กอินครอบโลกกันนะผมเพราะว่าเราไม่ได้ทำการอัปเดตมันมานานมากตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดหก แล้วนะผมทำให้เกิดปัญหานั่นเองนะครับผม ซึ่งโอเคหลังจากที่คุณผู้ชมเนี่ยได้ทำการเข้ามา เจ้าหน้าปลั๊กอินครอบโลกแล้วเนี่ยให้เลือกที่ไฟล์เลยนะผมแต่ว่าในที่นี้เราไม่นะผมเราใช้ตัวล่าสุดไปเลยนั่นก็คือตัวเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดหก นั่นเองนะครับผมจะได้ไม่มีการอัปเกรดอะไรมากมาย เพราะว่าเราเนี่ยใช้เป็นเวอร์ชันเหมือน top top ตัวล่าสุดเลยนะผมเพราะว่าเรายังอยู่ในส่วนของโหมดเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นั่นเอง ถ้าเกิดอัพเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า แล้วเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถใช้งานในส่วนของไฟล์ตัวล่าสุดได้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดึงมาไว้ด้านหน้าเดสก์ท็อปของเราเลยนะผมในส่วนของหน้าเว็บครอบโลกเนี่ยเราจะปิดไปนะผมเหลือแค่หน้า scoreboard แค่นี้ละกันนะผมหลังจากนั้นครับผมให้เราเนี่ยเข้าไปที่โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของเรา ซึ่งของผมก็เป็นรีวิว หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ เช่นเคยนะครับผมหลังจากที่เราเข้ามาแล้วครับผมให้เราเนี่ยเข้าไปที่โฟลเดอร์ plugin แล้วก็ดึงสองไฟล์นี้มาใส่เลยนั่นเองนะครับผม อันนี้เราก็อัดต่อไปนะผมว่าเราจะลงซ้ำไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นท่านเนี่ยนะทำการ run หนึ่งครั้งนะครับผมโอเค ระหว่างที่เรารอ run ครับผมเดี๋ยวเราเปิดเป็นตัวเกมเข้ามาเลยนะผมจะได้ดูกันว่าพอเราทำการเปลี่ยนตัวครอบโลกแล้วเนี่ยนะผมแล้วก็ทำการดาวน์โหลด scoreboard มาแล้วเนี่ยดูซิว่าจำนวนเงินเนี่ยมันจะขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราต้องยืนยัน ไอ ดี อีกแล้วนะผม รีวิวกี่ครั้งก็ต้องยืนยันทุกครั้งนะครับผม โอเคนะครับผมกด play ไปนะผมซึ่งตอนนี้อยู่ในส่วนของเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นั่นเองนะครับผมโอเครอตัวเกมสักครู่หนึ่งนะครับผม ไม่ครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมน่าจะนานนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับผมว่าพอเราทำการอัปเกรดแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิด มันนี่ขึ้นมาหรือเปล่าจะเกิดจำนวนเงินขึ้นมาหรือเปล่านะครับผมหรือว่ามันจะขึ้นออนไลน์อย่างเดียวนะฮะ โอเคตัวเกมมาแล้ว ใช้เวลานานพอสมควรเมื่อกี้ผมน่าจะเปิดรอไว้ก่อนเลยนะคุณผู้ชม พลาด โอเคครับผมเดี๋ยวผมปรับเป็นหน้าจอใหญ่ให้นะผมหลังจากที่เราเข้ามาหน้าตัวเกมเรียบร้อยแล้วให้เราเนี่ยเข้าไปที่ multiplayer นะผมแล้วก็ทำการ add server ของเราไปแล้วทำการกด join server เข้าไปเลยนะผมซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรา join เข้า server มาแล้วปุ๊บ ขึ้นมาไหมโอเคครับผมขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสถานะตอนนี้มี money นะผมจำนวนเงินแล้วก็จำนวนผู้เล่นที่ออนไลน์อยู่นะตอนนี้แสดงว่าตอนนี้จำนวนเงินขึ้นปกติแล้วนะผมอย่างที่ผมพูดครับผมว่าถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วเนี่ยแล้วเจอแค่ออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยแสดงว่าเจ้าวิงครอบโลกของคุณเนี่ยนะผมมีปัญหาหรือว่าล้าสมัยไปแล้วแน่นอนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกข้างต้นครับผมว่าตอนนี้นะครับผมก็คือเอ่อเวลาที่เราได้ทำการดาวน์โหลด scoreboard มาปุ๊บเนี่ยแล้วเราทำการ run เลยเนี่ยนะผมมันจะมีในส่วนของออนไลน์แล้วก็ money เนี่ยมาให้อยู่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแต่เกิดเข้ามาแล้วเจอออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยแสดงว่าในส่วนของเจ้าปลั๊กอินครอบโลกเนี่ยหรือว่าปลั๊กอินจำนวนเงินของคุณเนี่ยเช่น economy อะไรประมาณนี้อาจจะมีปัญหานั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวนี้เราพับไว้ก่อนละกันนะครับผมอันนี้พับไปก่อนอันนี้ก็ stop ไปเดี๋ยวเราจะทำการมาตั้งค่ากันนะครับผมแต่แต่ก่อนที่เราจะทำการตั้งค่านะผมเดี๋ยวเราไปจุดที่สองครับผมวิธีการใส่ permission นั่นเองนะครับผมซึ่งถามในส่วนของ permission เนี่ยเราต้องใส่อะไรไหมนะครับผมอ่ะ permission อยู่ไหน permission เนี่ยเราต้องใส่อะไรไหม ใส่ก็ได้ครับผมใส่ในส่วนของอันนี้ให้กับ Member นะครับผมส่วนอันนี้ให้กับแอดมินนะครับผมในส่วนของไซส์เนี่ยผมไม่แนะนำว่าให้ใส่เพราะว่า ไซส์นี่มันไม่ค่อยมีใครใช้นะผมก็ใส่ให้กับแอดมินละกันนะผมง่ายๆก็คืออันนี้ใส่ให้กับ member อย่างเดียวนั่นเองนะครับผมโอเคหลังจากนั้นก็ผมให้เลยเนี่ยเปิดไปที่โฟลเดอร์เซิร์ฟเวอร์ของเรานะผมซึ่งของผมก็เป็นรีวิว หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผมให้เลยเนี่ยเข้าไปที่โฟลเดอร์ plugin เข้าไปที่โฟลเดอร์ scoreboard ครับผมหลังจากที่เราเข้ามาแล้วก็ผมจะเจอแค่ไฟล์ไฟล์เดียวนั่นคือ config dot yml นั่นเองให้เราเนี่ยทำการเปิดด้วย edit with notepad นั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราเปิดมาแล้วมาเดี๋ยวเราจะไปดูทีละจุดกันทีละจุดที่ผมรู้นะผมที่ผมรู้นะผม disable world นะผมยังอย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะมีลาน พี วี พี อาจจะมี world สร้างโลกนะผมโซนหนึ่งโซนสองโซนสามอะไรก็ว่ากันไปนะผมอย่างเช่นผมเนี่ยมีสองโลกเช่น world แล้วก็ พี วี พี ผมอยากปิด world ก็คือผมไม่อยากให้ scoreboard เนี่ยขึ้นในส่วนของ world พี วี พี ผมก็เขียนตรงนี้ไปเลยว่า พี วี พี คือเราลบ city ไปอ่ะอย่างเช่นไม่ลบก็ได้เราก็ทำการสร้างใหม่นะครับผม สร้างใหม่ใส่เป็นอ่ะ พี วี พี นะผมชื่อมันก็ต้องตรงกันด้วยนะผมคือเราจะทำการปิด scoreboard เนี่ยในส่วนของ พี วี พี แล้วก็ City อะไรประมาณนี้นั่นเองแต่เกิดไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะผมแต่ว่าในที่นี้เขาใส่มาแล้วให้เป็น City นั่นเองนะผมส่วนอันนี้ไม่รู้นะผมส่วนอันนี้ก็เป็นชื่อนะผมชื่อด้านบนหัวหัวสุดเลยนี่หัวอ่า หัวตรงนี้เลยนะผมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้อ้าว นี่หัวตรงนี้นะผมคือเราสามารถแก้เป็นภาษาไทยก็ได้เพราะว่าปลั๊กอิน scoreboard เนี่ย support กับ ยู ที เอฟ แปด นั่นเองนะผมก็คือ support กับภาษาไทยนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราแก้เป็นอ่าภาษาไทยใช่ไหมครับผมแก้เป็นอ่าสถานะ อ่าสถานะอย่างนี้ก็ได้นะผม update delay นะผม update delay นี่ผมไม่ค่อยมั่นใจว่าก็คือเหมือนกับว่าการที่มันอัปเดตทุกๆวิอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับผมถ้างั้นเราเอาอัปเกรดเป็นประมาณหนึ่งก็ได้อะหนึ่งมันจะได้แบบเร็วๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมเขาบอกนับเป็นวินะครับผมต่อมาผมในส่วนของ item เนี่ยก็คือ จุดที่มันกำลังบอกกับผมว่าเราเนี่ยจะทำการใส่อะไรมั่งอ่ะเดี๋ยวเราเปิดแถบนี้ไว้สองฝั่งแล้วกันนะผมว่าเราต้องใช้หน้าเว็บของมันด้วยนะครับผม ซึ่งหน้าเว็บของมันเราจะไปดูในส่วนของนี่นะผมอ่านว่าอะไรวะ วริซเบลเหรอ ใช่หรือเปล่าคุณผู้ชมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม น่าจะใช่นะ วริซเบลอ่ะว่ากันไปโอเคถูกด้วยนะผมวริซเบลนะผม คือตรงเนี้ยนะผมเราสามารถใส่ได้หลายอย่างเลยนะผมเช่น online money นะผม ping อ่าอะไรประมาณนี้ free RAM โอ้โห อี เอ็กซ์ พี นะผมแล้วก็พวกชุดเกราะอันนี้คือเขาจะแยกหมวดหมู่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีชุดเกราะนะผม economy อันนี้จำนวนเงิน พี วี พี นะผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปลั๊กอินอื่นๆที่เขาเนี่ยได้ทำการ support มานะผมซึ่งเขาบอกไว้หน้าเว็บแล้วว่าปลั๊กอินตัวนี้นะผม support กับปลั๊กอินตัวไหนมั่งนี่ตรงนี้ครับผมที่มันเขียนว่า visible for all นะผม follow plugin นะผมก็เขาก็จะเขียนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วว่าปลั๊กอินเนี่ยมัน support กับอะไรบ้างนะผมมี Skywall ด้วยนะเอ้ยขอโทษผมมี Skyblock ด้วยนะครับผมแล้วก็มี Economy นะผมอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมเช่นเดี๋ยวผมจะเพิ่มอ่ะผมจะเพิ่มเป็น อะไรดี Max Player อ่ะ Max Player นะผมผมก็ต้องการสร้างตรงนี้ใหม่ก่อนนะผมใช่ไหมผมเลยจะทำการสร้าง ปุ๊บเออถูกหรือเปล่าอ่าถูกแล้วนะผม อ่าสีอะไรดีนะผมสี สีแดงเหมือนกันนะครับผมอ่า player เออ เอ่อ player เลยเหรอไม่เอาดีกว่าเอา ping ดีกว่าอ่ะ ping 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 ของผู้เล่นอะไรประมาณนี้นะผมอ่าใส่ไปปุ๊บ แล้วตรงนี้ก็ใส่เอ้าใส่เหมือนกันนะผม แล้วก็ทำการก๊อปตรงนี้มาเลยนะผมอย่าลืมตัวเปอร์เซ็นต์ด้วยนะผมถ้าเกิดคุณผู้ชมลืมตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นให้นั่นเองนะครับผม อย่างเช่นอ่ะผมใส่ ping มาแล้วจะอะไรอีก exp อ่ะโอ้ exp ไม่ได้ exp น้อยนะผมเอา Q ดีกว่าอ่ะ Q date อะไรประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บอ่ะเราก็ทำการสร้างใหม่นะผมใครที่แบบขี้เกียจสร้างก็ทำการก๊อปแม่งเลยนะผมง่ายดีนะฮะแล้วค่อยเอามาแก้ไขทีหลังนะครับผม นี่หนึ่งสองเดี๋ยวเราจะใส่เป็น Q แล้วก็ date นั่นเองนะผมตรงนี้เราก็แก้ชื่อหัวข้อมันเช่น Q อ่ะ Q date อ่ะ date อ่ะอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมแก้นะครับผมถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์ลืมแก้มันก็จะขึ้น ping หมดเลยนะครับผมหรือว่าไม่ขึ้นอะไรเลยตามที่คุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้ทำการใส่ไว้หรือว่าใส่ไว้นั่นเองนะครับผมอ่า dead แค่นี้นะครับผมต่อมาอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจอันนี้น่าจะเป็น top kill อันนี้น่าจะเป็นหน้าต่างอีกอันนึงนะครับผมน่าจะน่าจะเป็นหน้าต่างอีกอันนึงเพราะมันมีสองหน้าต่างนะผมมี ยังไงอ่ะก็คือมีแบบเริ่มต้นแล้วก็มีอีกอันนึงนะผมอันนี้ก็จะเป็น top kill ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้นะแก้ไขได้ใช่ไหม top kill อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าเราไม่สามารถแก้ไขได้ แต่แต่ส่วนมากที่ผมเห็นเนี่ยก็คือเขาจะไม่แก้ไขกันนะผมก็คือ top kill ส่วนมากก็ใช้ในส่วนของพวกลาน พี วี พี อะไรประมาณนี้ก็คือภายในเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีการ พี วี พี กันเกิดขึ้นนะผมเพื่อดูกันว่าผู้เล่นคนไหนเนี่ยที่แบบฆ่าได้มากสุดอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเราแก้เพียงแค่นี้ละกันนะครับผม แล้วเราก็ทำการกดบันทึกไปอีกครั้งหนึ่งนะผมกดกระบาดออกมานะครับผมทำการพับรอบหนึ่งอ่ะแล้วก็ทำการรันดูผมว่ามันจะเป็นอย่างตามที่เราได้ทำการแก้ไขไว้หรือไม่นะครับผม อ่ะตรงนี้ก็ต้องรอสักครู่หนึ่ง อ่ามาแล้วนะผมมาดูในหน้าต่าง ซี เอ็ม ดี กันก่อนครับผมว่ามันมีปัญหาเกิดการ error หรือไม่นะผมแต่ถ้าเกิดมันขึ้น help all เรียบร้อยแล้วแสดงว่าไม่มีปัญหานั่นเองนะผมเราเข้าไปเลยเซิร์ฟเวอร์เราผมดูซิว่ามันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมามั่งนะผม มี ping นะผมมี ping มี ping ขึ้นมามี ping ขึ้นมาอย่างเดียวแต่ว่าออนไลน์กับ dead ไม่ขึ้นมานะฮะ โอเค เดี๋ยวเราดูก่อนซิ มันต้องใช้กับพวก plugin ควบคู่ด้วยหรือเปล่าเช่นพวก plugin อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ พวก plugin พี วี พี อะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมน่าจะไม่ขึ้นนะผม คิว dead แต่ถ้าเกิดอย่างอื่นน่าจะขึ้นนะเช่นแบบ ยังไง อี เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนี้น่าจะขึ้นนะครับผม อ่ะโอเคไม่มีอะไรใช่ไหม ดูซิว่ามันต้องมีทำการแก้ไขอะไรอีกหรือเปล่านะครับผม support ยู ที เอฟ แปด อ่าโอเค รู้สึกว่ามันมีสัญลักษณ์ด้วยไม่ใช่เหรอครับ อ่า นี่ไง มันมีสัญลักษณ์ด้วย เออ ผมก็ว่าอยู่ว่า ผมจำได้ว่ามันมีสัญลักษณ์อยู่ด้วยนะผม เดี๋ยวเรา stop ไปก่อน นะฮะ ปึ๊บ มา เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกัน เขาบอกว่ามีสัญลักษณ์ด้วย แสดงว่าตอนนี้ขึ้นอยู่แค่สามอันใช่ไหมผม งั้นเดี๋ยวเราใส่เป็น อี เอ็กซ์ พี ได้ไหม อี เอ็กซ์ พี เอ่อ ใส่อะไรไปดี อี เอ็กซ์ พี ก็ได้นะ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เออออนไลน์ใส่แล้วใช่ไหม ก็ อี เอ็กซ์ พี โอเค เดี๋ยวเราใส่ อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี แบบนี้เลยใช่หรือเปล่านะครับผม อันนี้ก็ไม่ทราบ อ่ะ อี เอ็กซ์ พี ถูกแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็ใส่ไป อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี อ่า แบบนี้นะครับผม ตัวเล็กๆก็ได้ ตัวเล็กๆดีกว่านะครับผม อี เอ็กซ์ พี อย่างนี้ปุ๊บนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าจะมีสัญลักษณ์พิเศษด้วยใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราจะใส่หัวใจนะครับผม ก็คือใส่อันนี้ ใส่หัวใจให้กับออนไลน์นะครับผม ทั้งสองอันเลยนะครับผม ออนไลน์อันนี้ก็ต้องสีแดงใช่ไหม สีแดง ปึ๊บ เอาเว้นนิดนึง สีแดงนะฮะ โอเค ต่อไปในส่วนของจำนวนเงิน จำนวนเงินเราใช้เป็นลูกศรนี้ก็ได้อ่ะ ไม่ว่ากันนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราใส่ก่อนแล้วค่อยมาใส่สีที่หลังแล้วกันเนาะ อ่า ปิงเหรอ ปิงใส่เป็นนี่ มงกุฎก็ได้อ่ะ ปิงปึ๊บ อ่า ใส่ทั้งสองฝั่งนะครับผม ต่อไปอีกอันนึงก็คือในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี กระบาดแล้วกันเนาะ เฟี้ยวดีนะครับผม กระบาด อ่า ใส่ไปนะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็ใส่สีกันทีหลังนะครับผม เอ้า ปึ๊บ เดี๋ยวเราใช้เป็นสีแดงให้หมดเลยนะครับผม โอเค ปึ๊บ อ่า อย่าลืมแก้สีด้วย เอ้า โอเค น่าจะเสร็จเพียงเท่านี้นะผม แล้วก็ทำการกดเซฟไปครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ทำการรันเซิร์ฟเวอร์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผม ปึ๊บ ดูซิว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า อ่ะ ต้องรอสักครู่หนึ่งนะฮะ อ่ะ มาดูกันว่าหน้าต่าง ซี เอ็ม ดี เกิดอะไรขึ้นไหม โอเค ขึ้น Help All ปกติครับผม ทำการจอยเข้าเซิร์ฟเวอร์เลย ปึ๊บ อ่า เกิดปัญหานะครับผม ตอนนี้เกิด เกิดปัญหาก็คือ เหมือนกับว่า ไอ้ลูกศรที่เราใส่ไปเนี่ย น่าจะไม่ขึ้นนะครับผม น่าจะไม่ขึ้น โอ้โห ปีนตัวนี้มันเรื่องมากจริงๆนะคุณผู้ชม ไม่ขึ้นใช่ไหม เราจะแก้ไขมันได้อย่างไรล่ะ ถ้าเกิดมันไม่ขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเรา stop ไปก่อนนะฮะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นแล้วเราใส่ใส่เราเราเราใส่หัวใจไปเลยได้ไหมอะ สมมตินะสมมติสมมติถ้าเกิดผมใส่หัวใจไปเลย จะได้ไหม นี่การระบาดเงี้ยอ่ะใส่ดูซิว่ามันจะ สามารถใส่ได้ไหม อ้าวใส่ได้เลยนี่หว่า อ้าว เอาลองดูลองดูครับผมคุณผู้ชมลองอ่ะลองเราลองเอาแบบ basic basic ก่อนอ่ะลองหัวใจนะผมถ้าเกิดหัวใจติดแสดงว่าอย่างอื่นก็ติดด้วยนะครับผมกด save ไป ครับผมอ่ะทำการ run เซิร์ฟเวอร์อีกครั้งหนึ่ง เอ้แต่จริงๆว่าเราเราไม่ต้อง run หลายรอบก็ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่มีคำสั่งทำการ reload ตนเองอยู่แล้วนะผมภายใน ส่วนของปลั๊กอินตัวนี้นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องทำตามผมก็ได้นะครับผมคุณผู้ชม โอเคขึ้น Help All แล้วมาดูกันครับผมว่ามันจะติดไหมไอหัวใจเนี่ย โอ้โหยิ่งกว่าติดอีกครับคุณผู้ชม อ้าวติดแล้วติดแล้วอ้าวติดออนไลน์ตัวหนึ่งนะผมแสดงว่าเราต้องใส่เป็นสัญลักษณ์เลยนะครับผมเราใส่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยเราไม่ต้องไปใส่แบบนี้นะครับผมแต่รอบแรกผมก็ผมใส่แบบนี้นะเออ แต่ผมสรุปแล้วก็คือเราต้องใส่เป็นสัญลักษณ์ไปเลยนะครับผม copy เอาไปใส่เลยนะผมไม่ต้องใส่เป็นสัญลักษณ์ด้านซ้ายมือของเรานะครับผมโอเคอันนี้ถือว่าปิดนะถือว่าจบแล้วนะผมแปลว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่แค่เราใส่ผิดที่ผิดทางนั่นเองนะครับผมต่อมาแล้วผมก็นั่นคือขั้นตอนที่สี่ก็คือบอกข้อดีข้อเสียนั่นเองนะผมข้อดีข้อเสียของมันก็คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับผมว่าเวลามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยมันจะไม่แจ้งเอ้ยมันมันจะไม่แจ้งเลยนะครับผมก็คือเราต้องทำการเข้าเซิร์ฟเวอร์ก่อนมันถึงจะแจ้งนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นปลั๊กอินตัวอื่นเนี่ยเช่น InfoBoard อย่างเงี้ยมันก็จะทำการแจ้งเลยเวลา run เสร็จปุ๊บมันก็แจ้งเลยว่าเออมันมีปัญหาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือไม่แจ้งเราต้องเข้าเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะผมถึงถึงจะแจ้งอ่ะเออ แย่จริงๆนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองแล้วก็ไม่พลาดติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้ victorycast ก็ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ